ท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีแสงจากดาวส่องลงมาถนนโล่งและเงียบสงัดไม่มีรถคันไหนผ่านไปมานานแล้วเสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์คันหนึ่งดังก้องในความเงียบของกลางคืนเบียร์นักเดินทางกลางคืนนอขับรถมาจากเมืองใหญ่เขากำลังมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางที่ห่างไกลแต่ระยะทางที่ไกลและความเหนื่อยล้าทำให้เขาตัดสินใจแวะพักที่ศาลารอรถแห่งหนึ่ง ศาลานี้ตั้งอยู่ข้างทางเปลี่ยวไร้ผู้คนและดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้งานมานานแล้วโครงสร้างไม้ผุพังดูเก่าแก่และทรุดโทรมแสงจากไฟหน้ารถของเบียร์กระทบกับผนังไม้เก่าของศาลาทำให้เงาคนในศาลาราวกับเคลื่อนไหวไปมาภายในความมืดความรู้สึกกดดันเริ่มแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของเขาแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นเขาจอดรถและปิดเครื่องยนต์ แค่พักสักหน่อยเบียร์พึมพำกับตัวเองเขาลงจากรถและเดินไปหาม้านั่งไม้ที่อยู่ภายในศาลาเขานั่งลงและหายใจออกยาวๆพยายามปล่อยให้ความเหนื่อยล้าหายไปจากร่างกาย เวลาเคลื่อนผ่านไปอย่างเชื่องช้าลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ห่างออกไปเสียงใบไม้ปะทะกันในยามค่ำคืนและเสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ไกลๆเป็นเพียงเสียงเดียวในความเงียบที่ค่อนข้างน่าหวาดหวั่น เบียร์เอนหลังพิงพนักของม้านั่งและหลับตาลงชั่วขณะแต่ทันทีที่เขาหยุดอยู่ในท่าทางนั้นเขารู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติราวกับมีใครบางคนกำลังมองเขาอยู่ เขาลืมตามองไปทางขวาของตัวเองและพบว่ามีเงาคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขา เงานั้นดูเหมือนจะเป็นชายผู้หนึ่งที่นั่งเงียบๆโดยไม่พูดอะไรมันนั่งนิ่งเหมือนอยู่บนม้านั่งตัวเดียวกันกับเบียร์แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกประหลาดคือศาลาร้างแห่งนี้ไม่มีใครมานั่งมาก่อนชายคนนี้คือใคร เบียร์พยายามบังคับตัวเองไม่ให้ตกใจเขาหันไปถามด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคงคุณมานั่งรอรถเหรือ ชายคนนั้นหันมามองเขาและยิ้มให้เขามีท่าทางสงบและแปลกประหลาดเขากระซิบเบาๆรถของพวกเรากำลังมาแล้ว เบียร์รู้สึกเหมือนมีก้อนหินหนักๆกระแทกที่หน้าอกขนลุกไปทั้งตัวเขามองไปรอบๆและกลับไม่เห็นรถที่กำลังมุ่งมาหาเขาคิดในใจว่าเขาคงเพียงแค่เหนื่อยมากเกินไปจินตนาการไปเองแต่วินาทีถัดมาเมื่อเขาหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้งเงาของเขากลับไม่มีท่าทางเหมือนคนเป็น แต่อย่างใด เบียร์รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เขาลุกขึ้นยืนและมองไปที่ท้องฟ้าหวังว่าแสงสว่างจากดาวหรือไฟหน้ารถอาจจะช่วยเขาให้รู้สึกปลอดภัยขึ้นแต่แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงในขณะที่เสียงกระซิบที่ว่ารถของพวกเรากำลังมาแล้วยังคงดังก้องในหู นี่ไม่ใช่แค่การหยุดพักกลางทางธรรมดาเบียร์กำลังถูกดึงเข้าไปในบางสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจ เบียร์ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นนิ่งงันราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนจะช้าและขยายออกจนไม่สามารถจับจิตต่อใจที่สับสนของเขาได้เขาเหลือบมองชายคนที่นั่งข้างๆแต่เพียงชั่วขณะสายตาของเขาไปสะดุดกับการยิ้มของชายคนนั้นยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดามันเป็นรอยยิ้มที่แปลกประหลาดมันเหมือนกับการยิ้มของคนที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว รถของพวกเรากำลังมาแล้วเสียงกระซิบอีกครั้งทำให้เขาสะดุ้งเขารีบหันหลังและเริ่มเดินไปที่รถของตัวเองแต่อยู่ๆก็เหมือนขาของเขาไม่ยอมไปไหนทำให้เขาต้องหยุดและหันกลับไปมอง ชายคนนั้นยังคงนั่งอยู่ที่เดิมไม่มีท่าทางจะขยับไปไหนราวกับเขาไม่เคยพูดอะไรเลยเบียร์รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นในทุกก้าวที่เขาก้าวออกไปเสียงรถยังไม่มาสถานที่รอบตัวเขายิ่งเงียบสงัดไปมากกว่าเดิมความสงบที่ดูไม่น่าจะเกิดขึ้นในตอนกลางคืน เขาตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในศาลาอีกครั้งและนั่งลงที่ม้านั่งที่เดิมคิดทบทวนว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่าเขากำลังอยู่ในสถานที่ร้างกลางทางที่ไม่มีใครรู้จักเขาควรจะไปต่อหรือพักที่นี่จนกว่าจะถึงเช้า เบียร์หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อเช็คเวลาแต่หน้าจอกลับดับไปโดยไม่ทราบสาเหตุมือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อรู้สึกว่าบางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วการจับโทรศัพท์ของเขาก็ทำให้เขาหันไปมองอีกครั้งและเห็นชายคนนั้นยิ้มอีกครั้ง ไม่รู้ทำไมเบียร์ไม่สามารถขยับตัวหรือหลบหนีจากความรู้สึกที่เขามีเขาเพียงแค่ยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ รถของพวกเรากำลังมาแล้วเสียงกระซิบอีกครั้งมาในรูปแบบของลมหายใจที่เย็นจนทำให้ผิวหนังเขาสั่น ทันใดนั้นเองเสียงเครื่องยนต์ดังมาจากไกลๆเสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามาชายคนนั้นที่นั่งข้างเบียร์เริ่มขยับตัวขึ้นช้าๆและหันหน้าไปยังทิศทางของเสียงรถที่กำลังมาหา เบียร์หันไปมองตามเสียงนั้นแล้วเขาก็เห็นแสงไฟจากรถคันหนึ่งกำลังขับมาจากไกลล้อรถกระทบพื้นถนนแสงไฟที่ลอยขึ้นและสะท้อนบนท้องถนนทำให้เขามองไปยังรถนั้นอย่างไม่สามารถหยุดสายตาได้ แต่เมื่อแสงไฟใกล้เข้ามารถกลับหายไปในพริบตาเสียงเครื่องยนต์ก็หายไปพร้อมกับการดับของแสงไฟ มันหายไปไหน เบียร์พูดกับตัวเองเสียงเบาเขารีบหันไปมองชายคนข้างๆที่ตอนนี้ยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิม รถของพวกเรากำลังมาแล้ว ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงกระซิบที่ลึกและเย็นชา เบียร์รู้สึกได้ถึงการหลุดจากความจริงเขาเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญแต่มันคือบางสิ่งที่เขาไม่สามารถหนีจากมันได้ เขาหันไปมองรอบๆแต่ศาลาแหงนขึ้นมาเหมือนค่อยๆปิดล้อมเขาไปทุกทางความเงียบที่มีอยู่ตอนนี้เหมือนจะทวีความหนาวเย็นขึ้นกว่าเดิมสายตาของเขาเบลอเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เข้าใกล้เข้ามาอีกครั้งจนกระทั่งเขาไม่อาจหนีไปไหนได้อีกต่อไป เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหูเขา รถของพวกเรากำลังมาแล้ว เบียร์นั่งนิ่งอยู่ในศาลารู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งจับจ้องอยู่ตลอดเวลาขณะที่เสียงกระซิบยังคงก้องในหูของเขาความรู้สึกหวาดกลัวและไม่มั่นคงรุมเร้าทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนจะบิดเบี้ยวและแปลกประหลาดไปหมดแม้กระทั่งเสียงของลมที่พัดผ่านต้นไม้ยังดังก้องกังวานไปในหู เขาพยายามกดดันตัวเองให้สงบและคิดหาทางออกจากสถานการณ์นี้แต่ไม่รู้ทำไมเขากลับรู้สึกเหมือนเขาถูกพันธนาการไว้กับศาลาแห่งนี้บางอย่างในหัวของเขาบอกให้เขาต้องออกไปจากที่นี่แต่มันก็เหมือนจะมีมือที่มองไม่เห็นดึงเขากลับมาทุกครั้ง รถของพวกเรากำลังมาแล้วเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้มันดูไม่เหมือนการพูดคุยแต่เหมือนเสียงที่มาจากความมืดอันลึกลับที่ค่อยๆเข้าครอบงำทุกอย่างรอบตัวเขา เบียร์ไม่สามารถทนต่อความสยองขวัญนี้ได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจว่าจะหาคำตอบเกี่ยวกับศาลานี้และทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเขาลุกขึ้นจากม้านั่งและเดินออกจากศาลาเขาหันไปมองครั้งสุดท้ายก่อนจะตัดสินใจกลับไปที่รถของเขาแต่ภาพที่เขาเห็นทำให้ขาของเขาชาไปทั้งตัว ศาลาแห่งนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในขณะที่เขากำลังเดินออกไปมันดูเหมือนจะขยายขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเขารู้สึกเหมือนยืนอยู่ในทางเดินที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งทางเข้าและทางออกไม่มีเส้นทางที่ชัดเจนเขากลับมองเห็นแสงไฟจากรถที่หายไปเมื่อสักครู่ ทำไมมันกลับมาอีกแล้วเขาพึมพำกับตัวเองอย่างสับสน เบียร์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งและในขณะที่เขากำลังพยายามโทรออกไปหาคนในหมู่บ้านเขากลับพบว่าโทรศัพท์ของเขาไม่มีสัญญาณเขาลองตรวจสอบสัญญาณอีกครั้งแต่ไม่สำเร็จ ท่ามกลางความหงุดหงิดและความกลัวที่เริ่มกัดกร่อนจิตใจเบียร์คิดถึงสิ่งที่ชาวบ้านบอกกับเขาในวันก่อนเกี่ยวกับศาลานี้ ศาลานี้เขาพูดพึมพำเคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงที่นี่ทุกคนที่รอรถที่ศาลานี้จะไม่มีวันได้ออกไปจากที่นี่ เบียร์เริ่มขนลุกและรู้สึกถึงความเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในกระดูกของเขาเขาตัดสินใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับศาลานี้จากชาวบ้านในหมู่บ้านที่ใกล้ที่สุด เมื่อเขากลับมาที่รถและขับไปถึงหมู่บ้านเขาหยุดที่ร้านขายของชำเล็กๆเพื่อถามถึงข้อมูลเกี่ยวกับศาลา พ่อค้าคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ในร้านต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยยิ้มจริง คุณก็ไปที่ศาลานั้นเหรอ ใช่ครับ เบียร์ตอบด้วยเสียงที่อ่อนลง มีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นหรือเปล่า พ่อค้าทำท่าทางเหมือนจะลังเลก่อนจะพูดว่า คนที่ไปที่นั่นจะรู้ดีพวกเขาบอกกันว่าศาลานั่นเป็นที่ที่ดวงวิญญาณของผู้ที่ตายจากอุบัติเหตุอยู่รอรถ และถ้าคุณเห็นพวกเขานั่งรอก็หมายความว่าคุณกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในพวกเขา เบียร์รู้สึกว่ามันเหมือนฝันร้ายที่กลายเป็นความจริงเขากลับมายังศาลาโดยที่ใจเต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัวเขาพยายามมองหาทางออกจากสถานการณ์นี้แต่มันเหมือนกับเขากำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีวันหลุดออกไป ขณะที่เบียร์มองไปรอบๆศาลาเขาเริ่มเห็นเงาร่างของคนจำนวนมากที่เริ่มปรากฏตัวขึ้นรอบๆศาลาพวกเขานั่งรออยู่ที่มุมต่างๆของศาลาทั้งที่ไม่มีเสียงพูดออกมาแต่รอยยิ้มของพวกเขากลับยิ่งทำให้บรรยากาศรอบตัวเขากดดันมากขึ้น พวกเขามาแล้วเบียร์พูดเสียงสั่นรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังแปรเปลี่ยนไปและเขาก็ไม่อาจหลบหนีได้อีกต่อไป เบียร์หันไปมองที่มุมต่างๆของศาลาเขาเห็นเงาของคนจำนวนมากที่นั่งอยู่ในที่มืดบางคนสวมเสื้อผ้าหยาบกระด้างบางคนใส่เสื้อผ้าที่ดูเก่ากว่าทุกคนไม่มีท่าทางเคลื่อนไหวแต่ทุกคนล้วนมีรอยยิ้มที่แปลกประหลาดเหมือนกัน ซึ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกต้อนให้เข้ามาในวงล้อมของความมืดที่ไม่มีวันหลุดพ้น สายตาของเขาหยุดที่ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ท่ามกลางเงามืดใบหน้าของเขาชัดเจนกว่าคนอื่นๆ คนคนนั้นยิ้มให้เขาอย่างเย็นชารอยยิ้มนั้นไม่เหมือนรอยยิ้มของมนุษย์มันเหมือนกับรอยยิ้มที่มาจากการทำมารบางอย่าง เบียร์รู้สึกใจหวิวเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังไล่ตามเขาเขาเริ่มหายใจหนักขึ้นและเริ่มมองหาทางออกจากศาลาแต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนเขาก็ไม่เห็นเส้นทางที่จะออกไปได้ รถของพวกเรากำลังมาแล้ว เสียงนั้นอีกครั้งกระซิบเข้ามาในหูเบียร์และเสียงนั้นก็เหมือนจะสะท้อนออกไปในหัวของเขาดังก้องไม่หยุด เบียร์รู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวเขากำลังหมุนรอบตัวเขาทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่ามีเหตุผลกลับกลายเป็นเรื่องไร้สาระเขาทรุดตัวลงบนม้านั่งด้วยความหวาดกลัวความคิดของเขาวงเวียนไปหมดเขาคิดถึงทุกคนที่เคยบอกเขาว่าอย่าไปที่ศาลานี้อย่าเข้าใกล้ แต่มันช้าไปแล้วเขาติดอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ที่คุ้นเคยดังขึ้นจากทิศทางเดิมเบียร์ลุกขึ้นจากม้านั่งอย่างตกใจเขามองไปที่ทางเข้าแห่งเดียวของศาลาและเห็นแสงไฟจากรถที่ค่อยๆใกล้เข้ามาอีกครั้ง มันไม่เหมือนกับรถที่เขาเห็นก่อนหน้านี้ที่หายไปในพริบตาครั้งนี้ไฟหน้ารถค่อยๆสว่างขึ้นจนสว่างทั้งบริเวณรอบๆเขาแต่แทนที่จะเป็นรถที่เขาคุ้นเคยกลับเป็นรถเก่ารูปร่างแปลกประหลาดรถสีดำที่หน้าต่างมันขุ่นจนไม่สามารถมองเห็นภายในได้ รถหยุดตรงหน้าเขาแสงไฟจากมันทำให้เบียร์แทบไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยเขาพยายามที่จะขยับไปแต่ขาของเขากลับไม่ยอมขยับ และในที่สุดประตูรถก็เปิดออก ชายคนนั้นคนที่นั่งอยู่ข้างเบียร์ในศาลาขยับตัวลุกขึ้นจากที่นั่งของเขาชายคนนั้นเดินไปยังประตูรถที่เปิดอยู่และหยุดยืนข้างๆประตู เบียร์กลืนน้ำลายความกลัวเข้าครอบงำเขาเขารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถหนีไปไหนได้อีกแล้วทุกอย่างเริ่มดูเหมือนจริง มาขึ้นรถกันเถอะชายคนนั้นพูดออกมาเสียงของเขาดูไม่เป็นมิตรเอาเสียเลยมันเหมือนคำสั่งจากความมืด เบียร์ได้แต่ยืนนิ่งอยู่ในที่เดิมคิดว่าถ้าหากเขาขึ้นรถคันนี้ไปเขาจะไม่กลับมาอีก เขาจะตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับคนที่นั่งรออยู่ในศาลาทุกคนที่รอรถในที่แห่งนี้พวกเขาก็จะต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของเงามืดเหล่านั้น คุณต้องการที่จะออกจากที่นี่ไหม ชายคนนั้นถามอีกครั้งเขาหันกลับไปยิ้มให้เบียร์อีกครั้งรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เบียร์ไม่ตอบเขาก้าวถอยหลังอย่างช้าๆหวังว่าจะมีอะไรบางอย่างช่วยเขาออกไปจากที่นี่ แต่ไม่ทันที่เขาจะก้าวถอยไปอีกก้าวเสียงรถคันนั้นก็หยุดลงทันทีแสงไฟจากมันดับไปพร้อมกันอย่างรวดเร็วเสียงเครื่องยนต์นั้นก็หายไปในความมืด และที่สำคัญที่สุดชายคนนั้นก็หายไปด้วยเช่นกัน เบียร์ยืนนิ่งอยู่กลางความมืดทุกอย่างรอบตัวเขานิ่งเงียบไม่มีแม้แต่เสียงลมหรือเสียงสัตว์แต่เขากลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่จับจ้องเขาอยู่จากมุมมืดของศาลา เบียร์พยายามหันไปหาทางออกแต่เมื่อเขาหันกลับไปที่ศาลาเขาก็พบว่าทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไปที่เดิมไม่มีทางออกอีกแล้ว และสิ่งที่เขาเห็นคือภาพของรถที่เขาเห็นเมื่อครู่กลับมาใหม่อีกครั้งพร้อมกับเงาของคนที่นั่งรออยู่ที่เดิม รถของพวกเรากำลังมาแล้วเสียงนั้นกระซิบมาอีกครั้งท่ามกลางความมืดที่กว้างใหญ่ เบียร์ยืนอยู่ท่ามกลางความมืดมิดที่แผ่ขยายไปรอบๆเขาทุกอย่างดูเหมือนจะยิ่งทวีความสับสนและน่าสยดสยองขึ้นทุกทีเสียงกระซิบที่เขาได้ยินอีกครั้งทำให้ความหวาดกลัวในใจของเขาลึกลงไปอีกขั้น เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้มันเหมือนกับว่าเขากำลังถูกดึงเข้าไปในวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุด รถของพวกเรากำลังมาแล้ว เสียงนั้นดังขึ้นใกล้กว่าเดิมจนเบียร์รู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเยียบที่สัมผัสที่หลังของเขาเขาหันไปมองด้วยความตกใจและพบว่าไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่น เบียร์เกือบจะไม่กล้าหายใจเขารู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยความมืดมันไม่มีที่ไหนที่จะหนีไปได้เลยศาลานี้ไม่เหมือนศาลาที่เขาเคยเห็นมันขยายใหญ่ขึ้นราวกับมีชีวิตในตัวเองทุกมุมมืดดูเหมือนจะมีคนแปลกประหลาดนั่งรออยู่ จู่ๆความรู้สึกของเขาก็เปลี่ยนไปเขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่บางสิ่งบางอย่างกำลังพยายามดึงเขากลับเข้าไปในโลกที่เขาไม่เข้าใจ เขาเดินไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวสะท้อนกับเสียงของเท้าที่ดังขึ้นในความเงียบ ในขณะที่เขาก้าวออกไปจากศาลาแค่ไม่กี่ก้าวเขาก็เห็นเงาที่คุ้นเคย มันเป็นเงาของชายคนนั้นคนที่ยิ้มให้เขาก่อนหน้านี้ชายที่ดูเหมือนจะไม่ใช่มนุษย์และตอนนี้เขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าเบียร์แสงจากดวงไฟที่เขามองเห็นจากรถนั้นกระพริบสลัวขึ้นมาอีกครั้งจนเบียร์ต้องหรี่ตาลง คุณยังต้องการที่จะออกไปจากที่นี่ไหม ชายคนนั้นถามอีกครั้งใบหน้าของเขายังคงไม่แสดงอารมณ์ใดๆนอกจากรอยยิ้มที่เยือกเย็น เบียร์รู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งหมดหมุนไปมาเขารู้ดีว่าคำถามนั้นไม่ได้มีคำตอบที่เขาต้องการมันเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถหนีจากที่นี่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ ฉันต้องการออกไป เบียร์พึมพำออกมาเสียงของเขาสั่นสะท้านจากความกลัวที่ยังคงจับจ้องอยู่ ชายคนนั้นยิ้มให้เขาและรอยยิ้มนั้นดูเหมือนจะขยายไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันดูเหมือนจะคลุมทั้งใบหน้า ถ้าคุณต้องการออกไปคุณต้องทำตามกฎของที่นี่ ชายคนนั้นพูดพร้อมกับยื่นมือออกมา เบียร์ลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขากำลังจะตัดสินใจว่าจะยอมรับคำขอของชายคนนั้นหรือไม่แต่ในทันทีที่เขาเห็นมือของชายคนนั้นเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นมือมนุษย์ทั่วไปมันยาวขึ้นและดูคล้ายกับมือของเงาที่เขาเห็นในศาลาเขาสามารถเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติในรายละเอียดนั้นได้ ถ้าเลือกจะออกไปคุณจะต้องทิ้งบางสิ่งไว้ที่นี่ชายคนนั้นกล่าวเขาหันหลังและเริ่มเดินไปทางรถ เบียร์ยืนงงอยู่ในที่เดิมรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังไหลไปอย่างรวดเร็วเขาหลับตาและคิดถึงสิ่งที่เขาสูญเสียไปเขามีทางเลือกเพียงสองทางคือการอยู่ต่อและกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่หรือการออกไปพร้อมกับบางสิ่งที่ต้องทิ้งไว้ข้างหลัง ขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้นเสียงรถที่หยุดไปแล้วก็กลับมาอีกครั้งมันดังขึ้นใกล้กว่าเดิมและแสงไฟจากรถนั้นเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นเบียร์ก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ทันรู้ตัวเขาตัดสินใจเดินไปยังรถนั้นความหวังเล็กๆที่เขามีเริ่มกลับคืนมาแต่นั่นไม่ใช่จุดจบ เขามองไปที่รถสีดำคันเดิมและพบว่าในเบาะหลังของรถนั้นมีเงาคนจำนวนมากนั่งรออยู่พวกเขาทั้งหมดมีรอยยิ้มเหมือนที่ชายคนนั้นเคยแสดงให้เขาเห็นและเมื่อเขาก้าวขึ้นไปในรถทุกคนที่อยู่ในนั้นหันมายิ้มให้เขา รถของพวกเรากำลังมาแล้ว เสียงนั้นพูดซ้ำอีกครั้ง เบียร์เริ่มเข้าใจว่าเขากำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออกไม่ว่าจะไปทางไหนเขาก็ยังคงติดอยู่ในวงจรนี้ เขากำลังกลายเป็นหนึ่งในเงาเหล่านั้น และท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ที่เริ่มดังขึ้นเขาก็รู้ว่าเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด